สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมกัน Gunnie Mysatic ในเกม Angry Gran Run เองนะครับ เย้ ในที่สุดนะครับทุกคน ผมได้ unlock ตัวละครประจำเมืองตุรกีเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างอาลีนั่นเองวู้ซึ่งตัวละครนี้นะคะเป็นตัวละครประจำเมืองตุรกีนั่นเองเนาะใช่ ตุรกีเนาะ เดไฮเป็นเมืองอะไรไม่รู้เนาะ ถือว่าเป็นประเทศเฉยๆ อืม ซึ่งมันจะมีให้ทำอยู่ช่วง ให้ทำ มันจะมีอันนี้ให้ทำเนาะ ที่ผมดูมาเนาะ ให้ได้หนึ่งร้อย ใช่ เก็บหมวก เก็บหมวกของอาลีให้ได้หนึ่งร้อยใบนะครับผม หมวกของอาลีมันจะเป็นรูปทรงแบบนี้ นี่แบบนี้ แบบที่ผมนี่เลย ผมผมวงเลยนะ อืม มันจะมีอยู่ข้างๆเนี้ยครับ นี่ข้างๆนี้ ประมาณนี้ อืม มันจะมีขึ้นคำว่า unlock Ali หรือชื่อตัวละครอื่นๆที่ไปเป็นประจำแมปนี้เนาะ ข้างล่างเป็น top note Tuesday เนาะ เป็นพวก top top note ประจำวันนี้เนาะ มันคือมันจะมีมาเรื่อยๆเนาะ ทุกๆครั้งที่เปลี่ยนวันนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็เหลือ สิบสี่ วันสุดท้ายแล้วนะครับ ใครกำลังเล่นเกม Angry Gran Run อยู่นะครับ รีบ unlock อาลีให้ทันเดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าเหลือ สิบสี่ วันสุดท้ายแล้ว ส่วนตัวละครเชดนะครับผมจะมารีวิวให้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะเทนะ ซึ่งสกินคุณยายแล้วก็คุณหมีเนี่ย ยังไงดีอะทุกคน <laughs> ผมตามรีวิวไม่ทันแล้วจริงๆ งั้นผมจะเอาตัวละครใหม่มาก่อนละกันเนาะ อย่างตัวละครอาลี Let's go ปัง เออ ผมลืมบอกไปเลยว่า น้องเนี่ย น้องอาลีเนี่ย น้องไม่ได้วิ่งนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เอาเท้าลงจากพื้นเลยนะครับ แทบจะ แทบไม่ได้เอาเท้าลงไปแตะพื้นเลยนะ นี่ น้องใช้การลอย ลอยอยู่บนพรมวิเศษ เนี่ย เห็นไหม แล้วเวลาก็คือ เตะ เตะต่อยคนที่ยืนขวางทางนี่ก็คือแบบ โอ้โห เท่อะ อืม ดูสง่าผ่าเผย แล้วก็ดูเท่ด้วยในเวลาเดียวกัน บนพรมวิเศษด้วย อืม นี่บอกเลยนะ พรมฉันน่ะ เร็วมากๆ ยิ่งกว่าโฮโลบอร์ดอีกนะจะบอกให้ โห เจอทาโก้ โอ้โห เจอแบบเดิมเลย ฮัลโหล <laughs> เดี๋ยวหนึ่งพันเมตรแล้วนะครับ อู้หู หน้าคุณยายนี่คือแบบ คือกำลังเป็นปกโฆษณาตัวใดตัวหนึ่งอยู่แน่นอนเลย โปรโมทเกมตัวเองแล้วหนึ่ง โอ้โห เจอไดโนเสาร์ตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ อื้อหือ โอ้โห มัน มัน มันไม่มีอะไรอ่ะ มันดูแบบ โล่งๆอย่างเงี้ย เราผมก็ double jump เล่นแล้วกันเนาะ ก้ม อ่ะ speed เจอพอดี let's go นี่จับฉันไม่ทันหรอกบอกไว้เลย เก็บแม่เหล็กมาครับ เออ แม่เหล็กไม่เก็บแล้วอันนี้ ไอ ไอเทมแม่เหล็กที่ตัวการทำกระตุก <coughs> นี่ เออ นี่ นี่เตะ เตะมันเลย ลูกจัดการค่ะ นี่ค่ะ ปิวไปเลย <laughs> อืม และไอ้ตรงข้างหลังน้องมันดูแปลกๆก็ไม่รู้ว่าไอ้ตรงพรมที่ดิ้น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 กระดือกระดือกระดือเนี่ย <laughs> มันดูแปลกๆอ่ะทุกคน เหมือนใช้นี่วิ่งเลยอ่ะ ปลายพรมข้างหลังน้องอ่ะ วิ่ง แต่เท้าน้องยังนั่ง แต่ตัวน้องยังนั่งอยู่บนพรมได้อ่ะ เออ แบบนี้คือ ผมถ้าแบบในชีวิตจริงอ่ะ คนอ่ะตกก่อน ตกลงจากพรมก่อน ตกก่อนที่จะได้วิ่งอะฮะ แล้วเสียงก็ยังคุณยายเหมือนเดิมนะทุกคน เสียงคุณยายเหมือนเดิม ผมสงสัย ผมเดาได้เลยว่าทุกตัวละคร ทุกตัวละครของเกมนี้ เสียงคุณยายหมด <laughs> ผมเดาได้แน่นอนเลย เพราะเสียงอาลีเนี่ยก็เป็นเสียงคุณยาย เดาก็เลย ผม ผมเดาได้เลยว่า ทุก ทุกตัวละคร ทุกตัวละครเนี่ย น่า ก็น่าจะเสียงคุณยายเหมือนกัน คุณยาย <laughs> สงสัยคุณยาย สง สงสัยคุณยายอยากย้อนวัย ก็แง่อยู่แล้วสีหลาน แหมเรียกอีเลยนะ ยายนะ อืม เตะซะเลย มันเขี้ยว เออ อยากให้เสียงตัวละครคนที่โดนเตะกลับมา อืม ผมคิดถึงมากเลยเล่นเกมนี้ที่ไรเนี่ย อืม มันได้ฟีลลิ่งด้วย เออ แม่เหล็กมาค่ะ อุ๊ย เอ้า <laughs> บอกบอกแล้วว่าไอ ไอเทมแม่เหล็กนี่แหละตัวทำการกระตุก มาเราเราไปทัวร์เมืองอื่นกันบ้างดีกว่านะจ๊ะ เอาเมืองอะไรดีอ่ะ เม็กซิโกไหม หรือว่าลอนดอนดี เอาเม็กซิโกละกัน โอ้โหเม็กซิโก อือหือ เฮ้ยและไอ้คน ฉันพา นี่การเธอพาฉันมาที่ไหนล่ะเนี่ย เมืองเม็กซิโกครับพี่ โหเม็กซิโกเหรอ โอ้โหมาเม็กซิโกก็เจอคนแต่งตัวเหมือนเดิม อยากให้เสียงกลับมาด้วยคือมันดูได้ feeling ด้วย แล้วไอ้ทำไมท้องฟ้ามันดูแปลกๆจังฮะ ท้องฟ้าดูแบบเหมือนวาดลายตัวการ์ตูนเลย เรามีมีอะไรนี่หมวกยักษ์ เออโหหัวกะโหลก หัวกะโหลกลายดอกไม้ดูสง่าจริงๆ ปืดบืด มาจ้าเจอพวกแกพอดีแล้วแล้วมันห่างกันเยอะจังเนี่ย ห่างกันเยอะมากเลย ปึ๊บปึ๊บ แล้วใครมันมาตากผ้านี่ด้วยเนี่ยโอ้ยเมือง เมืองเมืองแต่ละเมืองของเกมนี้เนี่ยเลยว่าผมรับประกัน Fantasy of Dreams ทุกคนเลยว่า จะแต่แปลกๆทั้งนั้นเลย ความแปลกมาเต็มพิกัดครับสำหรับเกมนี้ อืม บอกเลยนะ บอกความจริงด้วย บืดอืม เออพันอีเวนต์ พันหรือพังเออพัง <laughs> อ่านผิดเองนะครับ sorry ด้วย วิ่งทะลุกำแพงไปได้ปะ เฮ้ยยังวิ่งได้อ่ะ เออยังวิ่งได้อ่ะ เวอร์เลยนะ อืมไปเลย ปิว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  เกือบหาวครับ ขอโทษด้วยนะครับทุกคน แหมมันเลยจ้านี่ จะจะกระโดดกระโดดไปยันนอกอวกาศไปยันดาวยูเรนัสเลยคอยดู แหมแกทำได้แกก็มาท้ากับฉันสิแหมกล้าลองดีอะไรอีไดโนเสาร์เดี๋ยวก็โดนซะหรอก เดี๋ยวโดน ชุกกับแบ็กจากปลายพรมของฉันซะเลย อาลีทะเลาะกับไอไดโนเสาร์อีก อีปิ้วปิ้วอืม ปิ้วปิ้ว บอกเลยนะว่า ปลายพรมของฉันเนี่ยเริ่มพริ้วสวัยรัวๆแล้ว มาเป็นโจ๊ะพรึมๆเลย มันจะเป็นจังหวะพลิ้วไสวเลยข้างหลังเนี่ย เชื่อเลยว่าถ้าวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย ไอ้ข้างหลังเนี่ยมันต้องพลิ้วแบบแบบสั่นเหมือนสั่นเหมือนแบบเหมือนมันจะติดบั๊กแน่นอนอะถ้าไปหลังไปนานๆเข้าอะ โอ้โห โอเค เก็บเหรียญมา ไอเหรียญเนี่ยนะครับผมงงมากเลย อันไหน multi coin อันไหน multi เพชร อะไรยังไงไม่รู้ มันมีสองแบบอะครับ ตอนนี้ผมก็ยังแยกไม่ออกนะ อ้าว แล้วไปกระโดดแล้วผมก้ม โอเคมาจ้า เจอพวกแกพอดี นี่เน่ นี่เนี่ยได้แปดคนก็ยังดี อ้าวเก้าเหรอ แสดงว่ายืนซ้อนกันนะเนี่ย สงสัยน่าจะยืนซ้อนกัน ไม่เป็นไร I don't care โอ้ กระโดด double jump นี่มีนี่อยู่ มาเรากระโดด เอ้ย กระโดดได้อ่ะ กระโดดได้อ่ะ กระโดดได้ มาค่ะ จัดการค่ะ นี่ค่ะ เอ้า <laughs> ว้าวเอง ว้าวเอง sorry โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย <laughs> ดูมันเร็วเรื่อยๆเลยเนี่ย เออ ไอ้ข้างหลังเนี่ยมันเริ่มจะมีอะไรปิดบั๊กแล้วนะ อืม มันเหมือนติดบั๊กอะ แต่ความจริงไม่ใช่นะทุกคน ความเร็วมันเพิ่มขึ้น นี่ นี่ นี่แน่ โอ้ย มัน ไอ ไอพวกแก๊งคุณยายนั่นนะก็ใช้เท้าเตะยังไม่โอเคเลยอะดิโดปลายพรม แต่มันก็ยังดีกว่าไหม ไม่ดีอ่ะ มันมีขี้เล็บคุณยายด้วยอ่ะ แหม เรียกฉันเป็นคุณยายเลยเหรอฮะ รอให้ฉันเจอพวกแกก่อนละกัน จะจบเดอะโดนปลายพรมชุกกับแบ็กฉันแน่ นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห ฉันปิวแล้วค่ะ อ้าวกระเทยเหรอฮะ <laughs> แน่นอนแหละ ฉันเป็นกระเทยในสายเลือด สายเลือดเธอเหรอฮะ แหม อย่ามาแซวฉันนะเธอ <laughs> เล่นบท ทำไมฉันทำไมผมต้องเดอด้วยนะ เวลาผมพากอะไรแบบนี้เนี่ยนะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเกม Angry Gran Run นะคะ กับการเล่น คุณอลีแห่งเมืองเมืองตุรกีโลก Angry Gran Run นั่นเองนะครับผม หวังว่า Fantasy of Dreams จะชอบกันนะครับ Fantasy of Dreams คนไหนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมกัน Gunnie Mysatic เยอะๆด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเยอะๆด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Channel นะ รวมถึงคลิปสุดสนุกต่างๆ อีกเพียบเลยนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย